ผงะตั้งองค์กรอาชญากรรมขนแรงงานต่างด้าวมีนายทุนควบคุมสั่งการนัดรับตะเข็บชายแดน ตำรวจเปิดปฏิบัติการ ยุทธการเด็ดปีกแก๊งลักลอบขนต่างด้าว จับขบวนการลักลอบขนแรงงานเถื่อนชี้พฤติกรรมเข้าข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และการฟอกเงินมีนายทุนคอยควบคุมสั่งการแจ้งจำนวนรถกระบะที่ต้องออกจากกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลขึ้นไปรับต่างด้าวตามจุดนัดพบแนวตะเข็บชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 พันตำรวจเอกภูริศจินตรานันท์ ผู้กำกับสสพ.สำเภาจอจานชัยนาทพันตำรวจโทกิติพลสังขพันธ์ รองผู้กำกับสส3บกสสพ1ปฏิบัติการ ยุทธการเด็ดปีกแก๊งลักลอบขนต่างด้าว เมื่อวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานำกำลังจับกุมนายสุรัตน์แก้วสด หมู ได้ที่บ้านเลขที่ 365 ซอย จรัญสนิทวงศ์ 4 แขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร และนายสมคิดแก้วสด วุฒิน้องนายสุรัตน์ได้ที่บ้านเลขที่ 8/237 ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาแขวงบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพมหานครตามหมายจับศาลจังหวัดชัยนาทที่จังหวัด 33 34 2568 ลงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 68 ตามลำดับข้อหาร่วมกันช่วยซ่อนเร้นช่วยเหลือหรือช่วยด้วยประการใดๆ แก่คนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพื่อให้พ้นจากการจับกุมพร้อมรถยนต์ของกลาง 3 คันทะเบียน 7 กค 3657 กรุงเทพมหานครบส 7458 สระบุรี และ 3 ทต703 กรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ชุดสืบสวนยังขยายผลร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากนำหมายค้นของศาลจังหวัดตากค38 68 ลงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 68 ค้นบ้านเลขที่ 149 ม.1 ต.ตากออกอำเภอบ้านตากจังหวัดตากและหมายค้นเลขที่ค39 68 ลงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 68 ค้นบ้านเลขที่ 10/2 ม.1 ต.ตากออกอำเภอบ้านตากจังหวัดตากบ้านพักของผู้สั่งการและนายทุนลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรไทย ผลการตรวจค้นทั้งสองหลังไม่พบผู้ต้องหา ส่วนกำลังอีกชุดจับกุมนางสาวสนาพัฒน์ปุริงอายุ 29 ปีที่อยู่บ้านเลขที่ 40 03229 ต.คลอง 1 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีตามหมายจับศาลจังหวัดชัยนาทที่จังหวัด 37 2568 ลงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 68 ข้อหาร่วมกันช่วยซ่อนเร้นช่วยเหลือหรือช่วยด้วยประการใดๆแก่คนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพื่อให้พ้นจากการจับกุม สืบเนื่องจากตามนโยบายของรัฐบาลของนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกวาดล้างขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวรวมถึงตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผบ.ตำรวจพลตำรวจโทธนาชูวงศ์รองผบ.ตำรวจพลตำรวจโทอิทธิพล อิทธิสารณชัยผู้ช่วยผบ.ตำรวจศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายสั่งการให้พลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการชพ.1 พลตำรวจโทนรเดชทิพย์รักษ์รองผู้บัญชาการชพ.1 หัวหน้าชุดสืบสวนขยายผลเครือข่ายขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวตัดวงจรอย่างเป็นรูปธรรม พลตำรวจตรีวรชาติแสนคำผบกสสพ1พลตำรวจตรีสุรวุฒิแสงรุ่งเรืองผบกพสำเภาจอจานชัยนาทสั่งการให้พันตำรวจเอกภูริศจินตรานันท์ผู้กำกับสสพสำเภาจอจานชัยนาทพันตำรวจโทกิติพลสังขพันธ์รองผู้กำกับสส3บกสสพ1เร่งทลายเครือข่าย เมื่อวันที่ 24 มกราคม 68 จับนายมนศักดิ์ละดาดกออายุ 41 ปีข้อหารู้ว่าคนต่างด้าวคนใดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมายให้เข้าพักอาศัยช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกุมขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นขัดคำสั่งเจ้าพนักงานซึ่งสั่งการตามอำนาจที่มีกฎหมายให้ไว้ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นโดยไม่มีเหตุ หรือข้อแก้ตัวอันสมควรพร้อมของกลางรถกระบะโตโยต้ารีโวมีข้างเสริมสีเทาทะเบียนพต-269อุบลราชธานีขนต่างด้าว17 คนแจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาและ อยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต รายที่ 2 จับกุมนายสุริยาจัดระเบียบอายุ 41 ปีข้อหารู้ว่าคนต่างด้าวคนใดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมายให้เข้าพักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกุมขณะขับรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีขาวทะเบียนกท92966สแก้วขนต่างด้าว 16 คนแจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต ต่อมาชุดสืบสวนขยายผลของแก๊งลักลอบขนแรงงานต่างด้าวทราบว่าต้นทางรับแรงงานต่างด้าวมาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจะนำแรงงานต่างด้าวไปส่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีและพบข้อมูลความเชื่อมโยงผู้เกี่ยวข้องอีก 7 คนเข้าข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติและการฟอกเงิน ต่อมาวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจับกุมนายทัศกรปุริงสามีนางสาวสนาพัฒน์ปุริงอายุ 29 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดชัยนาทที่จังหวัด 24 68 ลงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 68 ข้อหาซ่อนเร้นช่วยเหลือหรือช่วยด้วยประการใดๆแก่คนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพื่อให้พ้นจากการจับกุมผู้ต้องหารับว่าได้ทิ้งต่างด้าวหลบหนี ชุดสืบสวนทราบว่าขบวนการนี้แบ่งหน้าที่กันทำในลักษณะเข้าข่ายองค์กรอาชญากรรมมีนายสุรัตน์และนายสมคิดแก้วสดสองพี่น้องรวมทีมคนขับรถขนส่งกระบะทั่วไปเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่และมีนายทุนควบคุมสั่งการจะมีการแจ้งจำนวนรถที่ต้องออกจากกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลขึ้นไปรับต่างด้าวตามจุดนัดพบแนวตะเข็บชายแดนจะติดตามขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป